นี่ครับตลาดอรุโณทัยนะครับวันที่สามสิบเอ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นทางที่จะขึ้นดอยอ่างขางตลาดที่ขึ้นอ่างขาง วันนี้ตรงกับวันตรุษจีน มีของจีนๆมาขายด้วย มันเป็นกิ่งมั้ง เอาไปประดับแล้วป่ะ ประดับมากกว่ามันไม่ใช่ต้นหรอก เออคงไม่เหมือนในคนภาคกลางพวกต้นอ้อยอย่างเงี้ยต้นอ้อยต้นไอ้ไอ้อะไรกล้วย เนี่ยไฟ เพียบเพียบ ผู้แดงผู้แดง คึกคืนละคึกคืน มีมะม่วงด้วยเดี๋ยวมะม่วง ไประวังรถ ตกแต่งกันใหญ่ เอ้แต่วันนี้วันนี้วันจ่ายเหรอ วันไหว้แล้วทำไมเพิ่งมาซื้อไอ้ไอ้โคมกันวะ
ก็เขาอยู่กลางคืน
ฮะ มะม่วงพุทรา เฮ้ยฮัลโหลร้อยส้ม
ไม่สิ
โปรโมชั่นเนี่ย สวยก็ไปฝั่งนั้น ฝั่งนู้นก็มี ดีกันไว ดีกันไวดีกันไว นี่นะครับ จะไปอ่างขางไปทางขวา เมื่อกี้เราลงมาจากอ่างขางแล้ว มาเดินเล่น ตรุษจีนตรุษจีน กล้วยกล้วย กล้วยหอมเนี่ยไม่ยักษ์ ระวังระวัง โอ้โหรถขับกันเร็ว มองกันไม่ทัน รากชูรากชู
ไม่ใช่สมตังกุยนะอันเนี้ย
อะไรสองเขาคุยอ่ะ
ค่ะ
ไม่ชอบเลยตอนนั้นไปกินไม่ค่อย work เลย
แต่น้องดาชอบนะต้มแล้วหอมหอม
ฮะ ฮะ ไม่ค่อยชอบ
สมตังกุย ต้มกับไข่แล้วหอมหอม
อ่าสาวอ่ะ เหมือนน้ำว้าสามสิบนะ
แพงไงช่วงวันไหว้ไงของแพงไง ถ้าวันไม่ไหว้
มันไหว้ไปแล้วไหมเนี่ย มันไหว้ไปแล้วนะมันพรุ่งนี้มันเที่ยวนะ
ก็เขาคงนัดมา
พรุ่งนี้มันชิวอีกแล้วไหมอ่ะ
ช่วงวันไหว้ไงก็แพงไง ของมันแพงมาตั้งแต่ก่อนไหว้
โอ้มะนาวมะนาว มะนาวก็แพงนะ ยี่สิบ แพงหมดเอาไว้ขิงเขิง เอาจริงมันมันมันเลยมันเลย มันต้องแพงเมื่อวานเนี่ยวันจ่ายเนี่ย พอมันไหว้เสร็จมันน่าจะลง มันไม่ลงหรอไหม
นี่ถั่วแขกนะ
เออ เอาอ่ะแขก เนี่ยนี่ถูกวะเนี่ยปากกานะถามว่าได้โลละ
อืม
ตรงนี้ถูกนะเห็นเขาบอกบาทนึงนะ
แต่ที่นี่คงไม่
แต่นี้ไม่น่าจะได้
คะน้า
เอาคะน้าเหรอ
ฮ่องกงเหรอ
มันในนั่นไม่ใช่เหรออะไรนะ
อะไรนะ
อะไรวะวาซาบิไหมอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
อันนี้วาซาบิมันไม่ใช่นะ
คะน้าฮ่องกงป่ะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันคุยไม่รู้เรื่อง
อันนี้มัดเท่าไหร่ ห้าสิบ สี่สิบ สี่สิบ
สี่สิบ
ยี่สิบได้ป่ะ ยี่สิบได้ป่ะ
สี่สิบบาท
ต้นหอมเท่าไหร่ แถมได้ไหม แถมได้ไหมสี่สิบ
<laughs> แล้วไอ้เนี่ยแล้วผักกาดเนี่ย ผักกาดถูกไหมอ่ะเท่าไหร่
กี่บาท โล โลละสี่สิบห้าบาท
โอ้ ไม่อะไรยังไม่เอาอยู่ ชอบอ่ะต้มไก่อ่ะ
นี่อะไรอ่ะ
ผักบุ้ง
ไม่ใช่
อ๋อ ไอ้นั่นน่ะ
อ๋อผักชี
ผักชีฝรั่งไอ้ผักชีผักชีลาว
ผักชีเลย ผักชีเลยอ่ะ
ผักชีลาว
ไม่ใช่ กลิ่นผักชีเลยอ่ะดมดิ ไม่ใช่หลัง มันมีดอกไง
ผักชีไทยไง แต่พวกพันพันคล้ายๆผักชีไทยเนี่ย ซื้อไปต้มกันนะเนี่ยใส่ไก่
แล้วหัวไชเท้าอ่ะ
四十八。这四十八，
ฮะ
四十八，
ไม่
四十不得，
นี่ไงอันนี้สิบบาท
哦，四十不得，
สิบ ยี่สิบ
四十八，
อ๋อเจ็ดสิบ
哦，
โอ้นึกว่าสี่สิบ
<laughs>
四十不得，四十我要个吧。
ขายดีจริง ซื้อไปทำอะไรกันนะ ซื้อไปแต่งบ้านกันนะ จีน จีนภาคกลางไม่เห็นซื้อกันเลยนะ
ก็ภาคกลางใช้ไฟไม่ใช้โคม
โคมแดด
ไม่ก็ถ้าเราอยู่บ้านสวนเราก็ซื้อได้ไง
อ๋อเออไปใส่ก็สวยดีเหมือนกันนะ
ใช่ไหม
เออใช่ ถ้ามีบ้านสวนก็ซื้อไปใส่บ้านสวน ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดแหนมันเป็นกิ่งไง เขาไปประดับ
ลูกอ้อมค่ะ สวยดีนะเขาเลือก
ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็จะไม่พลาดนะครับรายการ พาเที่ยวจากอวยพรพาเที่ยว
อันนี้ซื้อไปทำอะไรเหรอคะ ใส่นอกบ้านไว้อะไปไหว้ เอาไปไหว้
ไหว้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมเหรอใช่ป่ะไม่ใช่ เจ้าทั่วไปเนี่ย อ๋อ ภาคภาคกลางไม่เห็นใช้นะ
มีกลิ่นด้วยเนาะใช่หอมนะป่า
นี่สนเหรอ
เออลองดม
สนหอมเหรอ
หอมดมดม โตแล้วเขาเสร็จหมัก
อืม
เออมาเดี๋ยวบ้า
อ๋อเป็นสนหอม ไอ้นี่เป็นว่าแปลว่ายาวอายุยืนยาว
อ๋อ ต้องเป็นช่อแบบงานสูงๆไงบ้านหลังใหญ่ๆไงฮะ
นักไก่ นักไก่
เหมือนแบบเป็นต้น
แฮปปี้แฮปปี้ อากาศเย็น
ลองเดินขึ้นไป
ๆไปเลย ไก่ทอดหาดใหญ่ กลิ่นยั่วยวนใจ กลิ่นมาถึงนี่เลย
หรือจะขับรถขึ้นไปแล้วจอดแถวนู้นไหมถ้าทางเขาน่าจะมีที่จอดนะ
ไม่มีนะเดินไปง่ายกว่า นะ ไม่เอานะมันก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่หรอก